อุ้ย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 
ไอ้เหี้ยเต็มบน
บ้านบ้าน
หลังคาเลย
Watch out!
ดูอะไรต่ำได้พี่เห็นถึงสะพาน
วิ่งต่ำได้ใช่ไหม
นี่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 มาเนี้ยมานี่ละ
Watch out!
เขาซุ่มเขาซุ่มเขานอนหินแล้วเขานอนหินแล้วเห็นเราแล้วเห็นเราแล้ว เห็นเราแล้วนะ เขาวิ่งซ้ายต่ำแล้วซ้ายต่ำแล้ว
โอเค
Watch out!
เอาไงโอม
ได้ได้ข้ามไปคนเดียวพี่ <coughs> อย่างน้อยมันจะข้ามมายิงเรามันจะจะมีเวลาดึงไง ถ้าเราล้มอ่ะมันต้องข้ามสะพาน
จังหวะข้ามต้องระวังหน่อยนะเหมือนเขาวิ่งมาเช็คฝั่งเราก่อนอะแล้วเขาเหมือนเขาเห็นเราแวบๆแล้วเขาก็วิ่งตัดลง
เห็นว่ามันยิง flare พี่เห็นปะหัวแล้ว
แฟร์ไหนวะ
หัวพี่เห็นไหมเนี่ยสามสามห้า
ไม่ใช่
อ๋อ flare ด้านในเหรอ
ไม่ใช่แฟนนะมันน่าจะยิงฮอ
ยิงฮอเรียกด้านในเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยยิง flare ฮอ
ผมว่าคนวะอันเนี้ย
คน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 ยิงบอส อันนี้ที่อื่น อันนี้ที่จากทางซ้าย ไอ้ตี้ในฮอนั่นออกละ ถูกเวลาซะด้วย
นี่
เต้
ต้องไปแล้วพี่
ฮะ
จังหวะยิงบอส
ว่าไงพี่
จังหวะยิงบอสแล้วต้องไปพี่
เขายิงบอสกันอยู่ เราต้องเข้าแล้วเต้
เข้าอยู่พี่ดักทางไหนเดียขวาซ้าย
ไม่ดักแล้วเข้าปู่บอสตายแล้ว
เดี๋ยวมันต้องมีคนเดินออกมา เฮ้ยออกมาขวาจริงด้วย ตัวหนึ่ง
เขาโดดออกเขาต้องโดดออก
ต้องหนึ่งพี่
ยิงไปยิงไปพี่ดูทางออกฝั่งนี้ให้อยู่
สองได้หนึ่ง
เช็คขวาไว้เช็คขวาไว้เช็คขวาไว้
สองได้หนึ่งพี่
ผมชิดนะผมชิดนะผมชิดนะ
ชิดไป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  เขาอยู่ด้านใน
นี่ปะยิงได้ปะ เดี๋ยววิ่งนะ
อือหือ
ล้มเหรอ
ล้มล้มล้ม เขาเนตมา
ไม่ไม่เดี๋ยว
เขาเขาอยู่บนหอเออตรงนั้นอะสวยน็อก
ผมลากขึ้นไปครับ
เขาดึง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 เต้
อม อมตามเลยอมตามตามไป
ขวามือ มือขวามือ
หลังกล่อง
สวย
หมดปะ
โอเคครับ
หมดแล้วหมดแล้วพี่
โอเคโอเคโอเค จริงๆเราเข้าไปฝ่าข้างในก็ได้นะแต่ จังหวะถ้าเรารีบมาเข้าเราก็อาจจะต้องชนตีไง
ผมว่ามันน่าจะเตรียมของไว้เข้าข้างในอย่างเดียวพี่ไม่น่าจะได้ปะทะอะไรเยอะผมว่านะ
ไม่ไม่ไม่ถ้าเข้ารีบเข้ามาแล้วก็มีคนรีบมาเหมือนกันอ่ะเราก็ต้องเจอโซนปะทะอยู่ดีก่อนเข้าอ่ะ แต่ถ้ามันลงเข้าไปก่อนอ่ะเออ
มีคนรีบมาอยู่แล้ว
แต่ถ้าลงคนลงเข้าไปก่อนมันก็ไว
แบบนี้มันของ ที่สามคนเล่นง่ายหน่อยอันนี้ก็มีสองคนนะตาย ล้มไม่ได้เลย
เดี๋ยวก็รู้จะบูหรือจ่า ว่าจะว่าว่าจะรวยหรือจะจน คือโหมดเนี้ยกูบอกกูกูเล่นจริงจังกับโหมดนั้นอีกนะ ในการเล่นแผนนะจริงๆคือมันเล่นยากกับการเก็บแรงปกติ
เอ้ยวันนี้ จะรับมายิงบอสอยู่
เขายิงกันอยู่
โอเค
เขายิงบอสอยู่ปล่อยไปไปเรายังไม่ขยับ ให้เขา
ไม่ได้ยิงบอสยิงกันเองพี่
พยายามอย่าให้บอสยิงเฮ้ยเขายังอยู่เขายังอยู่หลังหิน เห็นไหมวิ่งอยู่อะ เอาไง
ใช่ใช่เข้าไปนะ
ลุยได้ไหม
ปาดนะ ลาดล่วงไหม เอาปะ
น่าจะร่วง
เอาดิเอาตัวตัวตัวหลังนะ
ถ้าคิดว่าล่วงเอาเลยเต้
เอาตัวหลัง ร่วงหนึ่งพี่
สวย
ล้มมาซ้ำล้มมาซ้ำล้มซ้ำ
พี่พี่ขยับซ้ายพี่ขยับซ้าย
โอเคพี่เดี๋ยวผมคุมกลางให้พี่ดักรีบไปดักซ้ายเลยก็ได้พี่
แล้วผมวิ่งขวานะ
หลังหิน
เขาวิ่งเข้าเมืองว่ะ
เฮ้ยทิ้งเพื่อนเหรอ
เต้ต้องมา เต้ต้องมาไม่ไม่เพื่อนเพื่อนเขาซ้ำตายเพื่อนเพื่อนซ้ำตายเลยไม่ใช่เหรอ
ซ้ำตายพี่ต้องซ้ำพี่
เต้ต้องมาเติมพี่ว่ะเล่นกลางไม่ได้หรอกเต้
โอเคโอเคพี่ ได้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 ผมกำลังไปเติมพี่
มุมบ้านพี่ได้ฟรีอยู่
โอเคพี่ผมให้ผมเล่นราคาปะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ผมเล่นราคาให้ได้พี่
เออ พี่ผมยิงฟรีได้พี่พี่ผมยิงฟรีได้
ฟรีได้ฟรีได้ไหมฟรีได้ไหม
หมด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 
โอเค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 
ตัว อะไรครับเนี้ไม่ได้สักตัวโหล
ไม่ไม่ไม่ใครยิงก็ได้เต้เพราะว่า เรามาด้วยกันอย่างเงี้ยเราแบ่งของกันได้อยู่แล้วไง แต่ถ้าเรามาสุ่มทีมมาอย่างเงี้ยเต้ใส่ไปเลยเต้ใส่เกาะอะไรมา
เกาะสี่พี่ เกาะสี่เหมือนกันพี่ ตัวหนึ่ง
วาวทิ้งไป
เอาไงพี่ไงต่อสี่แสนแล้วผมอะ
สี่แสนนั่นกัน
เราจะกลับบ้านไป
เราจะกลับบ้านไหม เราจะอยู่ตายกันที่นี่
เดี๋ยว ได้เวลาไปพี่ เจ็ดแสน เจ็ดแสนแปด พี่กำไรว่ะสี่แสน
อ่า รายรับ สุทธิสองแสนหก
โอ้ยได้แสนห้าเองอะไรวะ
ร้อยแปดสิบว่ะ
เต้ไม่เคยยิงอันนั้นใช่ไหมยังไม่เคยยิงกอหกใช่ไหม
อ้าว ไอสัตว์กูก็ว่าอยู่กูลืมซ่อมปืน
ปืนพังไหมน่ะ ปืนพังไหมเต้
อะไรวะน่ะ ศูนย์ทับ หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์
ลืมทุกอย่างอะมึงอะเต้จริง
หืม
โอ้แดงแล้วว่ะ
พี่
ยิงยิงได้ปะเนี่ย
ต้องออกอ่ะ
ๆฮะ
โอ้เสียงว่ะ
ไม่มันมัน
ดูเสียง
มันยิงช้ามันยิงช้าเต้มันยิงช้ามันสายพี่ต้องออกพี่
ออกยังไงล่ะไอสัตว์
ต้องวิ่งออกอ่ะ
เข้ามาถึงขนาดนี้แล้วมันออก
เต้ยิงไม่ได้แล้ว
มึงวิ่งผ่านไปมึงผ่านไป
ออกไงวะ
เต้จบแล้วพี่
นู่นนะมึงโดนยิงแตกเนี่ย
พี่ปลดปลดระวังปืนพี่ให้เต้ดิ เต้ยิงไม่ได้แล้วพี่
เอ้ย
อีเต
ปืนยิง้ได้เต้
ผมว่า
เอากระบอกนี้ไปเอากระบอกนั้น
เอ้ยไหวน
เต้
มา
ะโอ้
เต้ไปเอาเลย
เอากระบอกนั้นมา
เต้ปลดเขาต้องปลดระวางให้อะ ยิงไม่ได้จริง
อะไรวะเนี่ย
มันยิงช้ามันยิงช้าแล้วมันสาย
กูปวดใจกับมึงมากอะเต้จริงๆ
คือว่าคือ
พี่ต้องปลดระวางปืนได้เต้บอกเลย
ปืนละศูนย์ ไม่ต้องยิงเลยดีกว่าจริงๆ
มันยิงไม่ได้ ปืนมันยิงไม่ได้เต้
จริงเหรอผมก็ว่าอยู่ทำไมมันแดงๆส้มๆผมก็ลืมดู
มันยิง มันยิงได้เต้แต่แบบมันสายเป็นงูอะ
ก็เอดับขึ้นมาเป็นปืนหลักแล้วกัน
เอ้ยไม่ ไม่พี่ได้อยู่เชื่อดิ
เฮ้ยไม่ต้องปืนคืออะไรวะ
ผมลืมพี่ผมลืมผมลืมเช็คผมก็ว่ามันขึ้นอะไรส้มๆที่ไม่บอกอ่ะ
แต่เมื่อกี้เซตไอ้สามตัวนั้นเมื่อกี้มันวิ่งออกซ้ายกันทำไมวะมันจะไปไหนกัน
ผมว่ามันจะกลับ
เออเป็นไปได้วะมันได้เกาะสองสามตัวเลยอะน่าจะกลับ
เชื่อผม มันมันมันดูชุดมันเลยชุดมันมันแค่มันมันเซ็ตสี่อะพี่
อ่ะ
ไปดอกโอ้แต่ก็เงียบ
โอเค
แต่นี้ได้ผลนะพี่ออกตัวช้า
อุ้ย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 
ไปเทียบเต็มบน
บ้านบ้าน
มัน
หลังคาเลย
พี่เหมียวเปิดน็อกให้หน่อยพี่
หลบได้ปะน่ะ
ได้ได้ได้มีต้นไม้อยู่
หลบแล้วหลบแล้วอยู่พี่ พาพี่เหมียวน่าจะยิงได้อยู่ สองหลังนะพี่ อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยฉีกซ้ายมา มาพี่ผมผมน็อกแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเดี๋ยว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 ไปดึง
ดึงได้ปะล่วงสามแล้ว
ได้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 
มีฉีกซ้ายมาตัวหนึ่งเมื่อกี้ยิงผมได้
เขาล่วงสามเขาล่วงสาม
ผมตาย
ต้องชิดเข้าไปเล่นบ้านนะต้องชิดเข้าไปเล่นบ้าน
พี่เอาล็อกไว้นะพี่
เขาล่วงไปสามอ่ะพี่ว่านะเขาจะดึงกันขึ้นเปล่าวะ
ผม
ดึงขึ้นอยู่แล้ว
อืมเฮียตีหลังมาอีก ต้องชิดเข้าไปเล่นกันเองนะพี่พี่พี่ต้องเคลียร์ฝั่งนี้ให้นะ
ดึงดึง มีระเบิดอยู่มีระเบิดอยู่
พี่ติดตี้ฝั่งนี้ว่ะมีตัวตี้ฝั่งนี้กำลังวิ่งอยู่
ขึ้นคิวอะ
เต้เต้เต้ หมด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 สี่ตัวหมด ได้ป่ะพี่เหรอ
เต็มเต็มที่พี่ต้องถอยไปเล่นกับพวกเองอะ
พี่พี่
พี่โดนชาร์จ
ถอยเลยถอยเลยก็ได้นะพี่ผม
ถ้าถอยได้ก็
พี่โดนชาร์จพี่โดนชาร์จ
ถอยโดนมาฝั่งนี้ได้ไหม
Watch out!
ผมยิงกดให้ได้พี่
เดี๋ยวผมไปหามุมยิงช่วยพี่เหมียวอีกทีนึง
เหมือนมีตัวอยู่ใกล้พี่อะ
เอ้ยเห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ย ต้นไม้หน้าพี่ใช่ไหมข้างพี่ใช่ไหมยิงได้ป่ะฟรีได้ป่ะ
สัตว์เอ้ยใส่เชี่ย
ปืน
อ่ะเดี๋ยวสี่พี่เดียว
อะไรวะเนี่ย ปืนอะไรวะเนี่ย พูด พูดได้คำเดียวไอ กูนึกว่าปืนใหม่
ไม่เห็น
ฝั่งไหนฝั่งไหนไอ้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เต้ฝั่งตัวที่พี่ยิงพลาดมันอยู่ไหนแล้ว
มันวิ่งอยู่ในบ้านพี่กำลังวิ่งออก
ออกไปแล้ว
ผมไม่เห็นวะ
ที่เล่นยากอะ
ผมก็ไม่เห็นต้นไม้ก็ไม่เห็น
อุ๊ย
ไม่เป็นอ้อมเหรอ
นั่นแน่ยิงกูยิงกูไอสัตว์
เสียหนึ่งดีก็เสีย
จะยิงตัวชาร์จพี่เหมียว
ไม่ได้
เสียหนึ่งเสียหนึ่งดีก็เสียสอง
ไม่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 เราจะไม่ยอมเสียพี่
เราคุมตัวบนเขาไว้อะผมว่า
คนเขาวิ่งชาร์จพี่เหมียวไม่ได้ก็โอเค
ไม่ไม่เขาเขามีล็อกหลายทางเลย
ใช่มันอ้อมกะจับพี่เหมียวก่อนเลยอะ
นั่นไงว่าแล้ว โดนชาร์จ ชาร์จเข้ามาแล้ว ปล่อยเลย
มองไม่เห็นมุม
พี่เก็บคูณแปดละ
เอาพี่มาซิกับผมเนี่ยผมไม่เชื่อพี่ เขาถอยไม่เตะนะ
ถอยโอเคถอยก็ถอย
เพราะเพราะมันได้เอดับพี่เหมียวไป
ออฟ เอ็ม โฟร์ มึงก็บอกเดียวเต้
อะไรวะเนี่ย
ยิงดูเอสเหรอพี่ มันยิงไม่ได้หรอกเอ็มโซ
หมวกสาม
แต่ปืนเอาเองนะหาหาเองนะพี่
หมวก
โอ้ย
ไม่ให้ปืนให้
ลงแค่แสนกับตัวเปล่าครับ
ให้ปืนยิงยิงเอง ว่าปืนใครบางคนเนี่ย
พ่นสเปรย์ว่าเราออกแล้ว โอเคพร้อมพี่
มึงซ่อมปืนยัง
ซ่อมหมดแล้วอะไรคุณเข้าหมายส้มๆเดี๋ยวผมซ่อมหมดแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย
ผมลืมน้ำน้ำมัน หายหายสี่ ได้ยินเสียงปืนแล้วมาลั่นเลย สายแล้วพี่ปืนอะ
ลูกหมาเอ้ยกลัว
พี่ ไม่สุภาพเลยอ่ะปืนมีประโยชน์ของมันนะพี่